แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะคุ้มมากสุดคุ้มโอ้สุดคุ้มเลยนะนี่ค่ะผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบุญอ่า คิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผักทานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเนาะมั่นใจมั่นใจเนาะโอเคค่ะให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยโอ้โหเสียอจมากเลยขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้อ๋อเดินไม่ได้ค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พีพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผัณฑ์ดีบุลเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกับเหยบกับไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พีพวัน ทำให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะพี่นอนท่านิ่งทุกวันค่ะนอนท่านิ่งนอนไปด้านทุกวันอ่ะนอนเห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะเวลาพี่ลุกขึ้นอ่ะลุกนะคะกขามันจะพับไปขาจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้แขนขาอ่อนไปใช่ไหมแล้วเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึง เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะใช่เหมือไม่ได้แล้วต้องใจไม่ได้แล้วใช่เดินอ่ะเดินลองเดินคือตอนที่เรายังได้ทานอยู่เราเดินแบบไหนคะพี่เดินหนีอะค่ะเวลาดินห้องน้ำก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาใช่ใช่ใช่ขาข้างนึงอ๋อค่ะ เพราเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะมันจะล้มทับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีเลยค่ะที่เดินแรกเต็มเท้าขึ้นนะคะอย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ยเราลุกขึ้นมาเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแเราเดินได้เลยได้ตอนนี้เดินได้เพราะใช่แล้วพี่ก็ออกกมางกายได้เหมือนเดิมเนาะออกกมางกายได้เหมือนเดิมแล้วค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกมาไกลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอาการที่พี่เจ็บล้าวตาขาแน่มันหายไปหายไปแล้วแม่พี่ไม่เป็นอะไรเลยอ๋อนาดเดินเดินเราเดินวัไปัยคุณันจะปิ้งให้ดูได้ไหมคะเราเดินวัยนี่เห็นไหมคะปวดอ้าวสุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะเจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมนหน้าเล้าวมันจะทิ้งถ้าเราเจ็บอเ้าเจ็บเดินแบบไม่ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวนะคะนี่ค่ะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทั้งถือคันดีมูแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนลว่าหายปวดหรืได้กล่องกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกับกิจกรรมกายได้นะคะ ที่มีปัญหาในขานะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่คไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะใช่ไม่งั้นพี่คงขาออกสปวดหัวเข่าั้งของข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะคะเดินไม่ไหวป็นระยะเวลามาปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลําบากไหมคะลําบากมากค่ะการใช้ชีวิตแต่ละวันอะไรขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้างประมาณมากปวดต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาเก้าทีละหน่อยแล้วไงตายาวใช่ไหมตายราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ตายลาวลงบางทีก็กระถัดลงไปลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงมันมีอาการเสียวไหมคะเสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียวถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียวค่ะนอนแล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะเลาะหมักินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบุลแล้วก็ทานยามาเรื่อยๆแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะเคยค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วะก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นเลยยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้ได้ยังคะดูจากในเน็ตนะคะในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็ ทำไมถึงตัดสินใจเลอกทานติดภัณฑ์ดีบุลล่ะคะเพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้วเขาแชร์ออกมาอาการเหมือนดีี่ทัศนีเลยใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างนะคะว่าว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดไหมแล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะจริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะค่ะ จริงหายเลยคูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริงใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะได้ทานยิ่งมั่นใจหายจริงปวดจริงหายปวจริงเดินได้ท่องไหมคะเดินได้ท่องทุกวันนี้เดินได้ตอนนี้คือแบบว่าไม่ต้องตายเราแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะลงบันไดมีความลําบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเขาจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะแล้วการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่เสียวเข่ามากเนาะอ๋อค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้เวลาสักนิดนึงละใช่ไหมอ๋อค่ะจ้าอ่าเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง ต้องไต่ขึ้นนะคะค่ะทั้นนะะง,งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกําลังใช่ไหมคะพี่เป็นแบบนี้มากกี่ปีะคะปีหนึ่งใช่ไหมปกีกว่าๆนะคะ,อ,ะ,คะอ่านี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูนันเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหมไม่ปวดไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลั์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะอ่าแล้วขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบดีได้โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูญก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซองก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขาก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอ <ะ S 2> นก็อายุเท่านี้แล้วนาอหกสิบสี่ปีแล้วก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าลงขาล้าสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะป,ปวดเกร็ง เกรงชาปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานานสิบกว่าป yes> ีแล้วที่ปวดรักษามาก็ใช้แต่ฉีดยาแล้วก็กินยาฉีดยาใี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะทุกสองอาทิตย์นะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานีบูลนะคะเพราะว่าเห็น ไปสัมภาษณ์อยู่ยูทูบอะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลยก็เห็นว่าหลายๆคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิศวสักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะดีขึ้นครับดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเราให้ฟังนิดนึงค่ะดีขึ้นตั้งแต่ซองเท่าไหร่ประมาณซองที่ ที่สองอ่ะสองที่สองเท่านั้นเองหมายความว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะคะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะหายไปเลยเราจะผันตั้งแต่สองซองแรกแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเิอตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวดครับไม่ปวดแล้วเ็ไม่ปวดเนาะโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลภันฑ์ดีบุญบ้างคะอ๋อพอกินแล้วไม่เห็นผลน่ะครับกินแล้วมันเห็นผลนะคะคุณแม่เอามีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ มีมาแปดปีแล้ว่ะคอลูกปดปีอแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เ่าห้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแม่แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกเนี่ยลำบากมากเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเออพยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งเออก็เดินง่ายแล้วแบบเนี้ย มันตึงตึงแล้วก็ปวดเข่าแล้วก็ดังกรึบกับกึบกับน้องพูดแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ยังไงคะของปูน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะก็ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะค่แม่เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่3ดีขึ้นเยอะเลยซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คแม่ทานแค่3ก่อซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงดีขึ้นมากเลยแหละดีขึ้นมากแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเรางออะไรนัให้คุณแม่ลองงองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแต้องยกต้องช่วยช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะเดินได้ไวขึ้นใช่เดินไปได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหนี่น่คะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยอ้ยตัวใช่ตอลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ะหคะน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะ่ะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่ไรคะกัญจนาค่ะพี่กัญจนาเนาะผมสมพานตับลีครับพี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ยประมาณสงปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวลิติัณน์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวด ปวดเขานะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็รล้าลงขาถึงเอวนะครับคก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งเป็นอันตีบูลมากินเห็นผลเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลาบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็น่ะแล้วก็เหมือนหลังแข็ อ๋อค่ะอ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไ<ช>ขว่ห่างได้ใช่ครับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสาักห้าวิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองลองดูงนี่ครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิแค่นั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดมันตึงแล้วมันแล้วที่หลังอ๋อแล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ อาการที่หน้าขาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับสามกล่องอาการเหล่านั้นหายหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข้ห้างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สมภัธ์บอกว่าอ่าวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระดนี้ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราใช้ที่สำคั์ฟังแล้วที่สำคัญก็แนะนำค่ะแม่นำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วพี่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะบอกอดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะตอนรวันมากผมรู้อ่าเหมือมมนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินออได้ยินจย่างพวกนี้ก็ด,ดีใจดีใจมากๆเลยอครับเรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่พี่สมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แฟ,แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ,ะ,ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตวได้ับายเพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะเดินทํางานเนาะออก็เ,เรียกได้ว่าถ้าถามความพับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิพภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู<ะ>ความทับใจนี่เรียวกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับให<ค>้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากมานะคะนี่ก็เป็นการการ,การันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนนาค่ะเ,เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดนึงอะคะ่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบนุนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุนนะคะของเขาดีจริงๆะคะ่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ <c oughs> จริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเขา่าอ๋อหัวเขา่าเราแขนซอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันบวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลาบากเดินลาบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึก7สามปีเป็นมาสปีเนอะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนอะมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบดปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่ก็เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ คือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นค่ะกลัวจะถึงวันป่า,าก่อนก่อนจะเอาไว้น่ะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่งทานนะค่ะเลยเลยมาหาปิตพันธ์นี้กินเลยมาเจอด,<ม>ดีบุลค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ร <K ill ian> ู <K ill ian> ้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่ พราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับค่ะขอซองที่สาม่ซองที่สี่เอ๊ะพวกกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบอ๋อมันรูว่าดีตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงนชค่ะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนับคิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนาะะเออใช่จริงๆด้วยโอใช่จริงด้วยพอเจอห้าซอง เออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอะ่ะพอเนี่ยสองสองที่สามกำลังกินอยู่อกอ,องที่สามว่างงานกินเหลือเหลืออยู่สองสองปวดข้างในแทจบจะไม่มีแล้วโอโห้หัวเราสุดยอดมากๆเลยเนาะ <c oughs> ก็เห็นมากพี่ไ,ไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกอือ เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลงขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอก็ก็ดีนี่ขึ้นได้สบายเมื่อก่อนขึ้นแต่ทอนนี้ต้องดึงขึ้นอต้องดึงบันไดตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายไม่ต้องแล้วปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก ที่ความคิดในใจหมดเลยมาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะอืคุ้มกว่าเนาะครับดีใจมากที่มาเจอดีบูนอคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบูนเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยคะครับ คือผมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมพอนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งไว้ทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอ่ะครับไปกดบั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปทําอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบุญจากช่องทางไหนคะช่องทาง อ่ YouTube เนี่ยครับเนะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยทานเรื่อยแล้วก็พอจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง พูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดบแบบปิดทิ้งเลยหาย,หายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจ่ะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่า,าผมก็กทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผุก็ให้เต็มร้อยครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบุญแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบุญกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักศีเป็นประกันนะครับครับไม่ไม่มีไม่มีไม่ม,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 มีแบบว่าผมว่าอะไรเลยคล้ายๆนะักสปอนเซอร์อะ Uhm. นิดเดียวค่ะม er. Corps, ั่นใจได้เลยนะคะสําหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อประเ่าเราจะชมนะคะพี่เราจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลยทานเข้าไปแล้วนะคะก็ชงทานกับน้ําเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะคะแล้วก็คนให้ให้ตัวยาละลายนิดนึงนะคะทุก่านพิจิตริน หมดแล้วนะคะาาทานง่ายครับทานง่าย,าท,าายทานง่ายนะคะคุณลุงก็คอนเฟิร์มนะคะว่าผลิตภันฑดิบุญทานง่ายแล้วก็ฟืนฟ้นฟนูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เลเตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้วโอ้โห <laughs> ทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุญ ง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะไม่ขมไม่ไม่ไมเปรี้ยนไม่อะไรเลยกินอ่าเนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสาหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบูลนะคะทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะพี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่สองกองเองเนาะเคยเป็นหนักม,มากๆก,ก็ยังดีขึ้นเลยนะคะค่ะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะก็อย่าลืมให้ดีบูลดูแลคุณนะคะ ผลลับชัดเจนมากๆานะคะนี่ค่ะูลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะคอนเฟิร์มว่าง่ายครับดีจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขมชงทานกับน้ําเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะง่ายค่ะทานง่ายเนาะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดนิดนน้อยนิดนี่นะคะนะพี่บัวผัก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่า ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูลช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้ว